ก็สวัสดีครับวันนี้ พรานตาพาหากิน ไม่ได้หากินนานแล้ว วันนี้ก็เลยหิวกุ้ง หิวกุ้งฝอย กุ้งเล็กนะครับ กุ้งฝอย ใบไม้ มีข้าว ข้าวสุก หัวอาหารน้ำปลาร้า เหยื่อที่เราจะทำ ดักกุ้ง ไม่รู้จะได้กุ้งหรือเปล่า นี่ของดักเรา ไม่ได้ทำคลิปนานแล้ว ไม่มีเวลาหาผึ้งไม่มีเวลาหากินเลยทำงานช่วงนี้ นี่บ่อของเราเราจะดักบ่อเรานี่แหละไม่ต้องไปดักบ่อเขา ไม่รู้จะมีกุ้งหรือเปล่า อันนี้ก็เลิกงานแล้วครับ เลิกงานเสร็จก็ทำกระท่อม จะทำไม่ใช่กระท่อมหรอกครับบ้านอันนี้หลังเก่า ยังไม่รื้อ เดี๋ยว เอาไว้เหยียบเดิน เดี๋ยวหลังคามาเดี๋ยวค่อยรื้อค่อยใส่หลังคา รื้อตัวล่างออก นี่คือทำกระท่อมทำบ้าน อยู่ที่นา ปลูกป่าน้อยแหน่ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาย้ำเหยื่อกันครับผม ย้ำเหยื่อกัน ก็ย้ำเหยื่อกัน คนให้เข้ากัน บีบให้มันติดกันนะครับ มันจะได้ ไม่ หลุดไว ถ้าหลุดไว้มันก็หัวอาหารก็หายหมด กุ้งมันจะไม่เข้า เคยไปดักอยู่ครับเคยไปดัก ก็อ่างมันก็เข้าอยู่ครับ แต่บ่อตัวเองไม่เคยดักสักทีจะลองดักดู หิวกุ้งฝอย อยากกินกุ้ง นานแล้วไม่ได้กิน นานแล้วไม่ได้ลงคลิปด้วย ไม่ได้ห่วงลงคลิปแล้วครับ <laughs> อยากให้รู้ว่าหากิน พาหากิน อ่าเดี๋ยวปั้นกันครับผม เราก็จะปั้น บ่อเล็กขนาดนี้ก็ ใช้ประมาณห้าอันห้าหลังครับพอ ปั้นประมาณไข่ไก่ ประมาณนี้นะครับ มา มาใส่เหยื่อ ปั้นได้ลูกเท่านี้นะ ใส่เหยื่อกัน มันจะมีถุงข้างในอยู่ครับนี่มีถุงข้างในของมัน เราก็ใส่ถุงข้างใน แล้วก็มัด ถ้าซื้อเขาก็แถมมาด้วยมันก็มีมาด้วยถุงใส่เหยื่อ มัดมันก็จะเป็นแบบนี้รูปร่างนั้น เดี๋ยวค่อยไปใส่ทีเดียว เดี๋ยว ไปใส่ทีเดียว มาใส่อันที่สอง ยังไม่ได้แก้เลย เดี๋ยวตอนเช้ามาดูกันครับ เดี๋ยวใส่ดักเสร็จตอนเช้ามาดูกัน อ้าวถุงขาดถุงเหยื่อขาด นี่ หมดเลย นี่อันที่สองใส่แล้ว เดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาดูกันครับผม ไปไปดักกันครับผม ได้ห้าอัน ที่เหลือมันพัง ไม่ได้ซ่อม ปล่อยไว้นาน หนูหนูแทะรูใหญ่ ไม่ได้ซ่อม จะดักแถวนี้แหละ หนาม ไปลงดักกันครับผม ไปเลย ก็ได้ดักเสร็จแล้วผม ฝั่งทีนี้ดักสามสามอัน ฝั่งกันนู้นดักสองอัน เดี๋ยวคอยมาดูตอนเช้า ว่าจะได้กุ้งไหม จะได้กุ้ง ไปทำกินหรือเปล่าหรือจะได้กินข้าวกับน้ำพริก <laughs> รอดูกันครับผม กระท่อมก็ทำคนเดียวครับ ยกเหล็กขึ้นเชื่อมคนเดียวดี เดี๋ยวตัดไม้ออก ก่อนมุงหลังคาเดี๋ยวตัดบอนไม้ออกสักครึ่งหนึ่ง เผื่อมันลมมาลมแรงมันจะล้มใส่ เดี๋ยวค่อยลุ้นกุ้งกันครับตอนเช้า มาเช้าแล้วครับมาเก็บที่ดักกุ้งไว้ เมื่อวาน เช้าแล้ววันนี้ ฝาครึ้ม เหมือนฝนจะตก ร้อนมาหลายวันแล้วขอให้ตกเถอะ ป่าน้อยแหน่แรง ใบร่วงหมดแล้วนะ เดี๋ยวไปดู ไปดูกันครับ ว่าจะมีกุ้งหรือเปล่า ว่าจะได้กุ้งไหม เอ๊ะตรงไหนวะ ตรงไหนวะ ตรงนี้มั้ง ตรงนี้แหละ อุ๊ย โอ้โห ไม่ได้สักตัวเลยโอ้มีสี่ห้าตัว เอาไว้คืนก่อน ให้ดู จะได้กินกุ้งหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลงไปดูกันครับตรงนี้ลงลึก โอ้ไม่ลึกเห็นมองเห็น มองเห็นหัวบ่อยๆ อันนี้ก็ไม่ได้ สงสัยจะแห้ว อันสามนี่ได้เยอะหน่อยครับ พอได้ครับอันสามนี่ ได้เยอะอยู่ เดี๋ยวอันสาม เจ็ดเดี๋ยวไปดูอันสี่อันห้าครับ นู่นอยู่ฟากนู่น เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวข้ามฝั่งมาดู เดินอ้อมมาดูกัน มาดู นี่กระป๋องเหยื่อ ทำเหยื่อ ไว้ตกปลากดครับ เหยื่อม้าม ม้ามหมูหมัก ต้องแช่น้ำครับตากแดดมันร้อนเดี๋ยวมันระเบิด ต้องแช่น้ำ อันนี้ได้หน่อยนึง เดี๋ยวรวมกัน พอได้ทอดพอได้ก้อย มองเห็น อยากกินก้อยกุ้ง เดี๋ยวไปดู ยังไง กบเข้าไปเฉยเลยครับพี่น้อง กบสองตัว มีตัวหนึ่งขนาดจมน้ำมันเข้าไปได้ ตัวนี้เข้าไปตายเฉย จมน้ำเมื่อกี้ ใส่ ในกบสองตัว อุ้ย น้ำ ตัวนี้ได้กบสองตัว เออ ดักกุ้งได้กบ กอไก่เหมือนกัน เข้ามายังไง โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูเมนูตอน กุ้งกันครับ ก็สรุปได้กุ้งพอได้กินถ้วยนึงเลยเลยครับ ปนกัน ได้กบด้วยสองตัว เดี๋ยวไปเมนูที่บ้านครับผม ลืม นี่ จะทำกล้องไอ้ทำกล่อง ทำรังผึ้งจะทำรังล่อผึ้ง ได้รังได้รังนี่มาก็เลยจะทำตัวนี้ เจ้าน็อตสกรูมายิงยิงทำเป็นรังล่อผึ้ง พอดี มีรังผึ้งก็เลยต้มไว้แล้ว ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าจะล่อ รังผึ้ง ต้มไว้แล้ว รังผึ้งทำผึ้งด้วย เผื่อเข้า